โดยกราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสุคนเนาะโดยอาบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพวงสาวลาวอีกแล้วเนาะโดยอามาพบมาพบกับสาวพวงมื้อนี้กับมาหาสาวมะนาวพ่อแม่พี่น้องเลยมาบัดนี้ก็เห็นเสาตั้งแล้วเนาะสี่เสาพ่อแม่พี่น้องเลยสงสัยสิอาก่อห้องน้ำให้ทางสาวมะนาวเนาะป้าเฮ้ยห้องน้ำ กะใหญ่พอสมควรอยู่ได้อพ่อพี่น้องเลยเนาะบไดมาหลายมือมาบัดนี้ก็เห็นตั้งเสาไว้เป็นที่เฮียมห้อยพ่อพี่น้องเลยสาวมะนาวก็จะได้ห้องน้ำแล้วเนาะบัดนี้โดยอ่าเป็นจังใดก็ขึ้นไปหาทางสาวมะนาวเนาะไปทักทายสบายดีโอ้ล่มทางเพิ่นก่อนพ่อพี่น้องเลยโดยปะ
โดย
โดยสบายดีสาม
สบายดีสาวมะนาว
สบายดีเด้อ
ะนาว
สบายดีอั่นสาวพวงสาวบุญมีแล้วก็สาว
โดย
โดย
ดวงชี
สาวยังวันนี้
สาวตีบ
โอ
โอ้
เด้อ
จือมาได้เฮ้ย
้ เฮ้ยมาคราวนี้เพิ่นเอ่ยชื่อได้เนาะ
โอ้
แม่น
ป้ามามื้อนี่ก็หน้ายิ้มแจ่มใสเนาะคืออารมณ์ดีแท้มื้อนี้
เราดีได้เสียไปนะ
แม่น
โอ้ซื้อไปนาโอ้ไป
เออ
มันดีใจเนาะ
หาอย่างเด้เนาะ
ไปหากินกระปูกระแป้ง
อืมหากระปูกระแป้งมากินแรงเนาะอาหารแดง
แกงกินเลยเนาะ
แม่น
แม่น
ดีใจใช่ได้ไปหน้าบ่ไปก็ไพ่ไปแล้วนะ
เพิ่นได้เข้าไปแม่นะ
เออทั้งเฒ่าแม่พ่อเพิ่นจองเห็นชาวมากินเนาะเอิ้น
แม่น
เราได้แล้ว
ขึ้นมาไว้เด้อว่าสิไปหน้าแล้วว่ะ
เพิ่นสิไปแล้วเพิ่นว่าเกือบไม่เนาะอันนี้ข่อยสุข่อยมาไว
อืมเกือบแม่นบ่ทัน
แม่น
ข่อยมาทันเจ้าพอดี
เจ้าไปน้ำนี่อากาศก็ร่มเย็นหนาวฮะ
อาจีคือแพทย์คือหมอเนาะคือแพทย์เหรอพยาบาล
ไผคือ
อัน
พยาบาลวะ
แพ้น่ะ
เป็นไอ
โอ
ย้านอัน้ติด ย้านไอ
เงินติดเจ้าได้
โอ้ยัน
ติดเจ้า
หน่อย
ยันติดหมู่
ก็เลยอัด แม่น
ทั้งชาวพวงชาวบุญมีบ่น่ะ
ก็ได้ใส่หน้ากาก
แม่น
ยังแต่เฮาสติไว้บ่ได้ปิดปาก
สงสัยเฮาสองคนนี่บ่มีโรคหยัง
มือบุญต้องไปว่าบุญอ่ะต้องไปเบิ่งบ่
แม่น
ยังบ่ได้ไป
มือบุญบ่ได้ มันมืออื่นได้
ไปอยู่
อืม
ฟังเบิ่งนี่แหละ
สบายหมู่เลยไปเนาะเฮามีแต่ผู้ห่วงแม่
อืม
ให้
ห่วงแล้วตัวไม่อยากไปทางอื่นเนาะ
วงเนี่ย อืมแต่ไปกับที่บ่
คันบ่ไปทางอื่นเพิ่นบ่ห่วงเนาะกินข้าวเช้ากับหยังมื้อนี้
มันสิต้องเบิ่งคือกันบุญกะ
อืม
เว้ย
ถ้ามาลงไปกะตัวก็บ่ต้องไปทุกที่อยู่แต่แถววัดหั่น
แม่น
แม่น
ไปดินไปเลาะยันรถยามเพิ่นปล่อยเจ้าไปยันเจ้าไปทุกที่ไปเลยบัดนี้
เพิ่นก็บ่ปล่อยแล้ว
บ่ไป
นี่เจ้าก็ปล่อยก็เพิ่นก็เจ้าก็ไป
บัดนี้ปล่อยเลยบ่ได้ผูกเลยบัดนี้
ปกติ
บัดนี้นะ
วันนี้นะ
อืม
อืม
ดีเด้เนาะ
อืมแม่น
ก็ดีเลย
ข้อยก็สิมาดินน้ำอยู่
แม่นก็มานี่น้ำเจ้าคือเก่าแน่ข่อยก็
อืม
แม่นเจ้าดีเจ้าเศร้าดอก
กินข้าวเช้ากับหยังมื้อนี้
เอาอะไรเป็นว่าน่ะ
หาเขียดบ่
กินข้าวเช้ากับกับต้มไข่
โอ้
ตำบักถั่ว
อืม
ฮะ
ตำบักถั่วแนวแซ่บได้เนาะ
ของแซ่บแท้น่ะ
แม่น
อันแม่จีน่าเอามาให้บ่
อืม
อ๋อข้อยเห็นคลิปแล้วเมื่อวานแล้วเอาหยังว่ามาหมักหมักหมักสะดีหรือหมักโพกเนาะกะหมักถั่ว
ซีรีส์ มันเชื่อว่าโพกหมกโพกแล้วบัดนี้
สะดวกหมักข้าวโพดเนาะสะดวกก็ว่าผิด
ข้าวโพดเลย เนาะเอ้ยบอกก็มาถึงเนาะโอ้ยสาวมะนาวเพิ่นก็
อืมบ่หยอกสาวนาเพิ่นสิตอบบ่หั่นนะ
เพิ่นสิจักบ่แล้ว
แม่เนาะก็ว่าหยอกเนาะ
ลิ้นมุกอีกสะดวกนะ
โพกๆกันดิ
เออข้าวโพดเนาะ
เห็นบ่สาวมะนาวบ่ลิ้นน้ำติ
ออกแอน
ทางแม่จีน่ามักทั่วมาให้เพิ่นเนาะ
เมื่อวานนี่บ่
แม่นถ้าเกิดดวงเบิ่งคลิปเพิ่นเนาะ
อื
เอาค่ะบ่
ม
เพราะว่านี่เพิ่นก็ไปแวะเฮือนข่อยเด้
ได้มาหาเพิ่นเนาะ
ไผ
อันแม่จีน่าเพิ่นน่ะเพิ่นไปหาอันหยังอันเมียบ่าวค่ำบ่เพิ่นก็นั่งอยู่เตียงสะดวงนั่นละ
เออ
โอ
อืม
อื้ ม
โดยโดย
แล้วเพิ่นก็เมื่อ
เป็นจังได๋จึงข่อยบ่ได้มาหาเจ้าเมื่อวานนี้เจ้าเป็นจังได
นอนมันมืด
นอนมือ
ผมมีผู้บ่าวบ่นอนก็นอน
มีผู้บ่าวผู้เว้า
อืมอ้าวบ่ได้มีไผมาหาบ่ซะ
มีอยู่บ่หลายบ้านเนี่ย
อ๋อ
หน่อย
เออ
คือว่าแล้วเขาเจ้าให้เจ้าพักผ่อนเนาะ
อืม
แม่น
เจ้าข่อยก็บ่ได้มาให้เจ้าพักผ่อนว่ะมื้อนี้มาก่อนว่ะ
อืม
บ่ได้เห็นดนนะติมาแล้ว
แม่บ่ได้เห็นดนเลย
ก่อห้องน้ำแหล้วเนาะ
แม่น
ผมจะตัดใหม่เหรอ
ออกันบ่ได้ตัดเลย
เตตัดแต่หึงดิ
ตัดแต่หึงแล้วแต่ดนแล้ว
อืมพอดีงามสวย
พอดีงามบ่อื้อ
อืม
จังสิได้ใช้ห้องน้ำได้บัดนี้เนาะ
ย่องอยู่บัด
แม่น
ข่อย
ข่อยมาแล้วตั้งเสา
เนาะ
ยึดบุญมามันสิมาก่อนนะ
เรียบร้อยเลย
ปิดบุญ
อืม
โอ้ยังโดนอยู่ซะเนาะ
อืม
มิดบุญพู้
คือว่าได้มันจ่อบุญได้สะพวงไผก็อยากไปเล่นบุญเนาะ
แม่น
บุญกองข้าวเปิดประตูเล้า
มื้อนี้เพิ่นก็ไปกวนปลาเนาะ
แม่น
เฮาบ่ได้มาเนาะ
โอ้ยคือฮู้ว่ากวนปลาน่ะ
อันเขาฮู้เพิ่นกวนปลาบ่อื่นมาฮื้อก็แม่นเนาะ
บ่
แม่น
โอ
อืม
้
วันจันทร์เนาะ
จักอีเพิ่นก็
เต็งก็สิไปตึกปลาก็
รู้จักแล้วบัดนี้
ไปว่าสะพอน
ตอนแรกบอก
ไปกวนปลาก็เฮาก็
เอาเลยสวิงนะไปกวนกุ้งข่อย
ไปสอนกุ้งบ่
น้องได้น้องได้
แม่น เอ้า
พูดแน่
น้อง
ชื่อเนาะ
วางสื่อเนาะ
อยู่มันก็ซื้อเนาะ
โอ้เป็นแต่ม่วนใหญ่เนาะเจ้าเนาะ
น้องปลาเด้
สาวมะนาวยังฮู้
มันอยากปีจับบ่ลูกลงหน่อยน้ำคุณจะปีจับ
มันเป็นห้วย แต่ปี
นี่
ปิง
เจ้าก็ญาติ
หลีเนาะ
มาได้ไส
มั้งค่ะ
ปิงมาได้ไส
ผู้บ่ย่านก็บ่ได้ย่านได้กองกันน้องกันชื่อน้องเกิดได้บ่ได้ย่านได้ดอกเป็นเป็นผู้ที่นะ
เออ
จับบ่ได้น่ะ
บ่ย้าน
อืม
จับจมูกอื้อ
ปิงนะ โอ้ยอมนะข่อยทำปิงข่อยยอมข่อยย้านแฮงปิงกับงูน่ะข่อยย้านย้านข่อย
อืม
อืม
แนวอื่นใครแน่
แต่งกันเบิดแล้วบ่เตอ
เราแต่งอยู่บ่ต้องยากดอกบ่ห่วงดอก
เรากำลังแต่งเตรียมนั่นน่ะ
แต่งหยังไปนาน่ะมีหยังแน่เอาไป
อืม ติ๊บขาวติ๊บหน้ามันได้ว่า
ของแข่งเอาไปอยู่บ่เสียมซามนะ
หาเขียดติ
อืมของเชียร์มันคนเอาได้เชียร์นะ
บ่เขียดเนาะ
เอ้าคือช่างว่าแฮะ
คนหลักเอาแล้วเชียร์มันเขามีเก่าเขาไปยืมเอา
ว่าดอกเฮ้ย อืม
จะปาไปหน้าบ่
อืมปลาหน้าช้อนมันดาบเสียนสั่นเขาปลาโคกเกียกคือกับก้านเอาไปเชย
แม่น มีคนลักเนาะ
อืมเขาใกล้เคียดบ่
เชียร์มากระชื่อเออ
แม่นแล้ว
เชียร์มากระชื่อไม่ก็ไม่
อ่าไผได้รัก
เฮ็ดได้ซะบัดนี้
แล้วผู้อยากเอากันเนาะ
เอาเนาะ
อืม
น่าเห็นเสียมเจ้าเข่าไปจัก
เชียร์เขาแล้วกับมานกระปู
เสียงใหม่เนาะ
ซื้อใหม่อีกติ
มานกระปูอีกว่าคิดว่ามานกบนะ
มัน
มันกระปู
เป็นมานกระปู
เดี๋ยวมันก็มันเขียดว่ามันกระปู
จะได้อีพรอันส่งเสียงให้มันเบิ่งบ่บ่น่ะ
เออฉันเชียวเจ้าน่ะบ่
เออเบิ่งบ่
ข่อยอันให้เบิ่งอยู่เพิ่นก็หัวแอกแอกอยู่เพิ่นกะ เพิ่นก็หัวอยู่เชียวเจ้าน่ะอยากมาดาวเพิ่นยากลูกเพิ่นเด้
อืม อืม
ลูกก็เสียติดมันสิติดสาวๆอะติดแต่แม่พ่อก็บ่ได้สู่ติดเด้
ก็เลยมายากเนาะ
อืม
แม่ก็เลยมายาก
เพิ่นก็ได้ลูกเพิ่นก็สองคน
ไปให้อันคลิปให้เพิ่นพังมันเพิ่นก็หัวแหละ
ปีได้แดงลองตัวนะ
ฮะ
ปีได้แดงลองนะ
จักปีใดแล้วเท่ามีเงินพู้นแหละ
อืมปานนั้นจะมาบ่มีเงินอยู่เออ
ถ้าเราไปเต้นลำวงเด้อ
เศร้าไวๆติ
แม่นถ้าไว้เพราะว่า
เตนวงบ่พ่อน้อยเอ้เนาะ
เอาตู้แต่คำน้อยบ่
ฮะ เอาตู้ตัว
เป่าแคนเด้อเฮ้ยเป่าแคนใส่รถ
บ่เป่าเป็น
เอ้าเพิ่นบ่ได้ผู้เพิ่นเป็นบ่แล้ว
เฮาขึ้นมามื้อนี้ทางสาวมะนาวเพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะเว้าง่ายอารมณ์ดีมีความสุขเนาะว่ากันเนาะ
ลมณ์ดีเนาะ
อารมณ์ดี
เพิ่นสิได้ไปนาเด้อเด้เพิ่นว่าอยู่
แม่เพิ่นว่าสิได้ออกหน้าเพิ่นว่า
ถ้าอีกอย่างก็เพิ่นก็คือว่าคล้ายแบบคล้ายๆแบบคืออยากเศร้าอยากหยังไงเนาะเพิ่นก็ได้เบิ่งมื้อนี้
แม่นเฮาก็ดีใจนำเนาะ
แม่น
คือจะใครแน่นะบ่
แม่น
อยากไปเปิดหูเปิดตาทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะอยู่แต่ในเรือนใดก็คือว่าแหละเนาะ
เห็นว่ากันเว้ากันเอ้ยเพิ่นสินั่งดีนี่เฮิงคือนั่นนะจะแล้วเข้าไปหน้าวันนี้นะ
แบบว่า
เออ
เข้าไปหน้า
เอ้าซุมเฮาบ่จักว่าซุมเจ้าสิไปนาเฮ้ย
แม่น
ได้ยินบ่ชื่อแต่ชื่อเต็งมาเว้ากันก็ได้ยินบ่
ได้ยินน่ะ
เฮาบักดังอะเนาะเฮาเฮาเว้าอันหน้ามีสิวอิหยัง
อืม
แบบ
เออ
แบบว่าก็สิว่าอาการเพิ่นดีขึ้นนี่ก็คือว่า
มีสีลายที่แหละตะกี้มีสีลายสู้สูงหน้าออกเลย
เฮาถามหยังเพิ่นก็ตอบเนาะ บ่คือแต่เก่าเนาะ
อย่าง
อืมแม่น
แต่เก่าแบบเฮาถามนะเพิ่นเว้าไปทางอื่น
เอาขี้หมิ่นไปยิกใส่ตุ่มมันก็เช้าแล้ว
แม่นสติเลย
ชีวิตใช่แล้วแสบ
แฉมแล้วมันแหงเช้าอ่ะ
อื้อ แสบซับก็เลยบ่ใส่มัน มันแสบ
หนาวบ่คืนนี่
อืม
เพราะว่าเมื่อวานนี่หนาวหนาวกลางคืนก็เย็น
ลมแรงเนาะ
เห็นผ้าห่มเพิ่นหลายพื้น
แม่นเพราะว่ามาแต่เก้าพื้นเดียวเนาะมื้อนี้ก็เห็นสองพื้นน่ะ
บ่
อาบอยู่บ่น้ำนะ
น่านะอ้าว
อืมเนี่ยว่าหนาวบ่อาบนะ
ว่าหนาวสิบ่อาบน้ำที่สะพวง
เอาผู้สาวเนาะหนาวก็อาบได้ผู้สาว
ว่าบ่มักได้เนาะ
แม่นว่าบ่มักเนาะ
พี่นัวคู่อะไร
อ้าวยันแต่แม่บ่เอาปิ้งนัวบ่
เพิ่นแต่งอยู่
เพิ่นแต่งอยู่
อืมทารถผิวแห้ง
ถ้าลายนะไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อืม
ผิวแห้งทารถ
ไม่ซี่นะกินกับผิวนะ
ไปดิสิไปดิที่ต้องคำแน่
จะไปดินให้ลุง
อืม
อ๋อเพื่อจะสิฮอด
ผมพาได้ปะนี่นะพาไปนะ
อืมเพิ่นพาไปหน้ามื้อนี้
ดูกระทายหน่อยได้เนาะ
อืม
แม่น
ทาเล็กน้อยนี่แหละจังได๋ก็เมื่อแล้วเต็งก็เฮ้ย
แสดงฮอด10ปลายนาทีก็เมื่อแล้วนี่
เนาะ
มันก็ฮอดหกเนาะ
มามามาแวะเยี่ยมเด่นน้ำโตเบิ่งมา
แม่น
แม่น
ดีแต่มาเนาะทันเนาะเพิ่นมาสิออกนา
บ่ได้มาแต่ดนเลยแม่น
เพราะว่าบ่ได้มาหาหลายมื้อเลย
โอ้ยเกือบไปบ่ทันจ้ะ
ซุมข่อยมาเดี๋ยวพากันซุมแซวกันอยู่ตารางอยู่ท่อจะเอิ้นมาสิออกหน้าได้อว่ะ <laughs> เออเราสิออกหน้าเนาะมื้อนี้ว่ะ
ก็เลยพากันขึ้นมาเนาะ
ไปหาขุดกบขุดเขียดแล้วเนาะเฮ้ยเนาะ
หอมแท้น่ะ
แม่น
อ๋อ
ใครเอามาให้น่ะ
ไม่ไหว
อ๋อสบาย
ถามว่าแต่ประเทศนั่นไทย
ประเทศไทยคือว่าได้หอมไหมเนาะ
อืม
อ่าของสบายอ่า
ไปหน้าน่ะย่างไปบ่เฮ้ยไปหน้าน่ะ
มันเพิ่มเนาะ
ฮะ
ย่างไปบ่ไปหน้าน่ะ
เออยัง
อย่าไปขี่รถ
ถ้าหนาอีกพี่น้องเลย
เห็นมันชุบหนาเตะ
อืมแม่นแล้ว
แม่นเด้เนาะอากาศก็ลมหนาวเนาะ
หน้าสะโพกยังแตกอยู่นี่หนาวซับ แตกปังๆเดียว
หนามันสิเกี่ยงขนาดมัวไง
โอ้ยสำนันได้หนาเจ้า
ก็โอ้ยหน้าเกลี้ยงบ่ลอยอยู่ใช่ว่าบ่เกลี้ยง
บ่หนาเจ้าได้เกี่ยงบ่หนาจุข่อยแต่ละคนแถวนี้นะ
แม่น ซุมข่อยมาแต่ละคนโดด
เป็นหูขุมมันนานขนโป่ง
มีแต่สิวติ
มีแต่สิวมีแต่หยัง
เด้ โป่งมา
อืม
งานขนโป่ง
เขาว่าหน้าเจ้าเกี้ยงกว่าหน้าข่อยแล้วแม่นบ่ขาวเนียนครับ
ขาวงามส่ำหน้าเพิ่นเฮ้ยจักเพิ่นใช้ยี่ห้อหยังพรหยังเด้บอกหน่อยเด้อ
ฮะ
นี่คือมือบ่ได้น่ะ
มันมีของดีเด้
มาแนะนำหน่อยเด้
บ่ได้น่ะ
เบิดเลย
อืม
ครีมยังอะน่ะเฮ้ย
ไผซื้อมาให้นี่
กินมาแตะบันจีน่ะ
เอ
แม่จีน่าอ๋อ
อเบิดแล้วเนาะ
หมดเลย
บ่ได้
หอมบ่
อืม
อืม
สิไปได้บัด
ไปแล้วบ่
ไปเลย
อืมสิไปได้
อืม
ไปก็ไปแล้วซะเต็งก็สิเมื่อคือกันนะตุไป
อืม
แม่น
นาเลยมื้อใหม่สิมาดิน้ำใหม่เด้อซะเด้อ
เราก็สิออกหน้าเราก็แต่งเพศก่อนได้ก่อนเนาะ
เตงก่อนเบิ่งเจ้าเตงก่อนเบิ่งอ่ะงามบ่คือบ่งาม
จาดลมน่ะ
อืม
เจ้าเจ้าก็จะใส่ลายเด้อเจ้าใส่นะ
เอาพอดีงามแล้วพอเลยเฮ้ย
ใส่หน่อยหนึงเมื่อกี้นี่คืองามแล้วเมื่อกี้นี่ข่อยว่างามแล้วเมื่อกี้นี่นะ
เนาะยังใส่อีก
พอละ
พอแล้วงามแล้วส่ำนะ
อืมพอสำนี้นะ
ไปอั่นแม่และกับน้องเจ้าเนาะ
อืม
ค่ำบ่ว่ามาน่ะ
อืมคำพูดแหละ
อืมประมาณจักโมงมา
อืม
จะมอจะมาประชันเนาะ
จะมอมาบ่ทันบ่จักว่าเจ้าสิไปหน้าให้เกือบบ่ละไงเกือบบ่ทันนะ
เกือบ โทรหากันอยู่ว่าเกือบ
แม่นไปนานเลยติ
สินุ่งสิ้นบ่คือนุ่งส่งอะ
นุ่งสูงก็ได้ฉิงได้
ไปนะ
อ๋อต่อเพื่องทางแข้งขาเด้
อืมชอบเด้อ
นุ่งสูงเนาะ
มันต้องนุ่งทรงชาวนา
นุ่งทรง
สู้
เว้ย
แม่น
ไปหา
เพราะว่านุ่ง
แม่
กดกูก็เขียดดิ
สิ้นเนาะมัน
ย่างสบายเนาะ
ต่อเพื่องเฮาย่างไปยามมียามมันรูแรงเนาะต่อเพื่องห่าวทางแข้งทางขา
แม่นแม่น จะหน่อยแข่งขี้ได้นะผู้สาวเนี่ย
บ่ได้คือยามหน้าเด้
อืม
ว่ามาหาอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ว่านะบอสบายจัดเลย
ใช่ไหมจัน
สาววันนี้มาหามื้อนั้นคือว่าหลายแท้เนาะ
ทำไมเจ็ดเด้อ
อย่าเลย
สติ
สบายจัดเลย
คือว่าหลาย
อันเดลายนะ ไปใช้
เดี๋ยวอะไรมันคนไม่หลายกี่นะ
แม่น
รู้แล้ว
ไปบ่ได้
ไปบ่เลย
การทายผู้อื่นเดี๋ยว
ๆไปเบิดแล้ว
โอ้คือดีแท้
อืม
บ่เหงาบ่เข้าไปเบิดละบัดบ่เหงาบ่
เงาอยู่
เหงาบ่
เงา
จะให้เขามาหลายๆคือเก่าบ่
อืม
มานี่มากอะสิบ่พอจะได้จะออกนาเลย
อืม
เนาะ
มากเลยพวก
คนคนใดที่บ่ฮู้เนาะว่าเจ้าสิไปนา
ไปจักหน้ากับไทยหน้าคนเนี้ย
อืม
จะได้แม็กกันเลย
ไกลบ่นาแล้วน่ะ
ไม่ปีตัวเคยไปดินไม่ปีนะ
อ่า เคยไปดิ่นอยู่
อืมปีเป็นเอาผัวแล้วเจ้าเป็นเนาะ
จักได้ก็บ่ฮู้
งามในปีจะผูกเป็นสีทองนะวันนี้นะ
งามบ่
คือฮู้เว้ยน่ะ
เนาะ
คือฮู้อะ
อ้าว
รู้จัก
อ่ะก็ฮู้ได้เอ็น
จักเบิดเด้อเพิ่นน่ะ
ตู้มันเป็นน้องดูมันเป็นน้องในตู้เอง
บ่ได้เห็นหลายปีก็ฮู้เบิดว่างามงาม
พี่น้องกันได้พี่น้องกัน
อืม
เห็นเขาเจ้า
เมย์มาหาเงินได้
พี่น้องกันติเฮ้ยเอ
อืม
ไอ้มาหาเงินน่ะ เมย์แม็กมันคือหูกันกับเมย์แม็กหูได้ว่ะเป็นคือหูอ่ะ
อ เออแล้วมาแต่หาเงินน่ะบ่
อืมมันจะทำบุญ
อืมเรามาเยี่ยมลุงบ่
บุญเนาะ
เยี่ยมลุงบุญเนาะเพราะว่าเราเกิดอุบัติเหตุเด้สะพวง
อืม
อ่ามื้อนั้นช่างสะดวกก็เห็นอันคลิปสาวอันบุญบ้านนาไปเยี่ยมยามอยู่
เอาไปว่าอยากกินคือว่ามากินเลือดมาแดง
สิไปหน้าน่ะบ่
อืมได้นะ
ฉันก็สิอันชุมเต็งก็สิกลับก่อนเด้อซะเด้อ
แม่นมื้อหน้าสิมาดิ่นมาเยี่ยมใหม่เนาะมาดิ่น
แม่น
แม่น
ใหม่
เพิ่นก็สิไปหน้าเพิ่นตื่นเต้นเพิ่นเพิ่นสิได้ไปหน้าเพิ่นดีใจพี่น้องเอ้ย
เพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะมื้อนี้
เด้
แม่น
อ
เปิดหูเปิดตา
เพิ่นสิได้ออกไปข้างนอก
นอนพิงแหละ
พี่แน่
แม่นเนาะไปนอนพิงแดดเด้ออยู่ทุ่ง
อากาศมันหนาวเนาะ
มีสารอะไรกับความโฮ
นาพู้น
แม่น
ไปน้อยนอนพิงแดด
อืมกินฮอดแดดนะ
เอาไปเด้อหม้อนะเด้อหม้อหม้อแกงหยังนะไปแกงอัน
แกงเขียดแกง
แกง
แมง
หยังกิน
เขียดเนาะ
กระปูใช่ค่อยคมๆใส่
อืม
นี่เครื่องมาเก็บมาแรงไปจ้ะ
เดี๋ยวมาเล่าชื่อข่อยพังเด้อว่าได้หลายบ่กบ
อ๋อ
อืม
แม่น
เขียดนะ
ไปนามื้อนี้น่ะติ
แม่นมื้อหน้าเขามาลิ้น
มีหยังได้หยังแหน่
เด้แล้วกบจักโตที่ว่าย่อแล้วก็เอากระปูว่าเสียมานกระปูเบาได้
หมานกระปูบ่
ต้องมานกบ
ปูเกาปูกะ
เนี่ยจะได้ เอาแล้วกับปูกระแซ่บยาม
กระปูแฮงมันเด้อยามนี่กะ
อ่ะ
อืมโอเคโอเคซะเนาะ
จังได้วันนี้เนาะ
ไปในทีมงานเฮาก็ให้ทั้งอาสาวมะนาวเพิ่นออกไปหน้าเนาะมื้อนี้เพิ่นก็
โดย โดย
ดีใจที่ได้ออกไปหน้าเปิดหูเปิดตา
แม่น
อีกอย่างเพิ่นก็จะเก่าก็อยู่แต่เฮือนเนาะมื้อนี้
โดย
แม่น
ทั้งแม่เพิ่นก็สิพาออกหน้าเนาะเนาะ
โดย
โดย
ไปหาในอยู่ในกินเพิ่นว่า
โดย
โดยอ่าสบายดีเด้
อืม อ่าสบาย
อ
สบายดีเด้อ
ดีเด้ อ
โดย
โดย